สรุปก็คือ เซลลอยเนี่ยมันก็คือพลาสติกเหมือนกันนะครับแต่มันแยกประเภท เป็นเทอร์โมพลาสติกคนละอย่างกัน เซลลอยก็จะแตกง่าย เนี่ย ผมจะบีบจริงๆแล้วมันก็จะแตก เนี่ยแตกเห็นไหมครับแตก คามือเลย เนี่ยแตก เห็นไหมแตกง่าย กระต่ายนี่ก็พลาสติกครับเนี่ยบีบแต่ไม่แตก นี่ตุ๊กตา บาร์บี้เปล่าไม่รู้เนี่ยพลาสติกเหมือนกันครับ แต่กดแล้วไม่แตกยุบเฉยๆ เป็นพลาสติกที่ เทอร์โมพลาสติกคนละอย่างนี่ก็ ไอตัวนี้รู้สึกว่าเป็นเด็กสามล้อจีนก็เป็นพลาสติกเหมือนกันครับเซลลอยจะเรียกว่าเซลลอยก็ได้ครับ เป็นพลาสติกแข็งแล้วกันเนี่ยบีบก็ไม่ค่อยแตกอันนี้แข็งมากจีนก็ ใส่ พวก อะไรอะพลาสติกพวก PVC เข้าไปเพิ่มมันก็จะแข็ง ตัวนี้มันเป็นเซลลอยยุคแรกๆที่เขาผลิตกันมา ตั้ง ไม่รู้กี่ 40-50 ปีอะมันก็ จะแตกได้ง่ายแตกแล้ว ขาแยกเป็นชิ้นๆเลย ก็ เท่านี้ครับสวัสดีครับ